สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel นะคะ ในวันนี้นะคะไอก็จะมาแนะนำสองโปรโมชั่นที่น่าสนใจกันค่ะ ซึ่งแต่ละโปรโมชั่นนะคะจะมีอะไรกันบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ โดยโปรโมชั่นตัวแรกที่ไอจะมาแนะนำกันนะคะ ก็คือโปรโมชั่นแพ็กเกจ Thailand Exclusive นั่นเอง หรือก็คือแพ็กเกจชนะเลิศการประกวดออกแบบชุดนั่นเองค่ะ ซึ่งชุดในที่นี้นะคะ ก็จะเป็นชุดที่ resale ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึง สองพันยี่สิบ นะคะ เราก็สามารถซื้อได้ที่ เอฟ เก้า หรือว่าร้านค้าไดมอนด์นะคะ ตรงหน้าต่างแสดงทั้งหมดค่ะ ชุดที่เขาจะมาจำหน่ายในที่นี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ชุดด้วยกันค่ะ โดยจะมีตั้งแต่ชุดแพ็กเกจภาคีปักษานาคินนะคะ แล้วก็ชุดแพ็กเกจ City Night Raid นะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นชุดแพ็กเกจชุดแคทลียานั่นเองค่ะ สาม ชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุดที่ได้จากการประกวดในกิจกรรม Blade and Soul Design Contest นั่นเองค่ะ ก็คือจะเป็นชุดประจำเซิร์ฟเวอร์ประเทศไทยนะคะ ก็กลับมา resale อีกครั้งเนาะ ซึ่งใครที่พลาดชุดแฟชั่นที่ได้จากการประกวดตรงนี้นะคะ เราก็สามารถกลับมาซื้อกันได้แล้วเนาะ โดยราคาชุดแต่ละแพ็กเกจเนี่ยจะอยู่ที่ แปดหมื่น ไดมอนด์เท่านั้นนะคะ ทุกชุดเลยโดยหน้าตาแต่ละชุดเป็นอย่างไรนะคะ เราก็สามารถมากดทดลองใส่ได้ตรงที่ เอฟ เก้า ตรงนี้เลยเนาะ เออ อันนี้คือแบบว่าแต่ละชุดเนี่ยคือมันเคยเป็น rare item มาก่อนเนาะ แล้วก็เป็นชุดที่เคยผ่านการประกวดใช่ไหม ซึ่งก็คือได้จากดีไซเนอร์ของคนไทยเนี่ยแหละที่ร่วมประกวดนะคะ อย่างชุด City Night Raid เนี่ย อายก็คือมีแล้วเนาะ เออ จากที่เห็นนะคะ คือใส่อยู่นะ แล้วรู้สึกว่าจะมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ ซึ่งหน้าตาสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ดูตรง เอฟ เก้า แล้วเนาะ ในแพ็กเกจนะคะ จะเป็นเด็กหญิงตานีนะคะ อันนี้คืออายก็มีแล้วเนาะ หน้าตาตัวตนเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกัน นี่ นี่คือหน้าตาเด็กหญิงตานีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครแบบว่าอยากจะได้น้องที่เป็นขั้นทรงพลังเนี่ยก็สามารถมาซื้อแพ็กเกจชุดนี้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอัปเกรดน้องเป็นทรงพลังน้องก็จะกลายเป็นถือกล้วยทั้งหวีไปเลยจ้า <laughs> ถ้าไม่ทรงพลังรู้สึกว่าเออถือแค่ใบตองนะคะ อันนี้ก็คือได้จากการประกวดเหมือนกันนะ ซึ่งชุดนี้เนี่ยก็คือจะได้ทั้งตัวชุดตัวสัตว์เลี้ยงแล้วก็ตัวอาวุธด้วยนะคะ หน้าตาอาวุธเนี่ยก็สามารถมาดูได้นะคะ เท่ากับว่าตอนนี้มันจะมีการเพิ่ม skin ใช่ปะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ไอเคยซื้อไว้สมัยที่เขาจำหน่ายยุคแรกๆที่ผ่านการประกวดนะคะ รู้สึกว่าอาวุธที่เขาจะมีให้สูงสุดเนี่ยน่าจะเป็น Warden มั้ง เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่า skin ใหม่ที่ออกมาก็น่าจะเป็นธนู อ่า แล้วก็สกายเซียที่เป็นลูกแก้วนั่นเอง เออ อันนี้คือแบบว่าทางผู้พัฒนาเขาก็นำไปต่อยอดนะคะ ซึ่งใครที่แบบว่าชอบชุดเซตนี้ skin อาวุธเซตนี้เนี่ยก็เออมาจับจองซื้อกันได้นะคะ รวมถึงชุดแคทลียาด้วยปะ ชุดแคทลียาเนี่ยอาวุธก็ น่าจะตันถึงแค่ธนูมั้ง เพราะชุดนี้รู้สึกว่าจะเป็นชุดที่ประกวดตอนปี สองพันยี่สิบ นะ ถ้าไอจำไม่ผิด เท่ากับว่า skin อาวุธเซตใหม่เนี่ยที่เข้ามาเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นสกายเซียนั่นเอง เออ อันนี้รู้สึกว่าเหมือนเคยแจกครั้งหนึ่งแล้วปะ เดี๋ยวไอขอดูในตัวกระเป๋าก่อน ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ปะ ลูกแก้วรุ่งนภาแห่งนิรันดร์ หน้าตามันเหมือนกันปะ เฮ้ย หน้าตาเหมือนกันเลย เฮ้ย ถ้าเกิดใครที่ได้ทันกิจกรรมที่เขาแจกของต่างๆของอาชีพสกายเซียที่เพิ่งเข้ามาก่อนหน้านี้ ก็เท่ากับว่าเราก็จะได้ skin เซตที่เขามาพร้อมกับของชุดแพ็กเกจแคทลียาไปเลยนะ โอ้ ส่วนสัตว์เลี้ยงนี่บอกเลยว่าที่เขาได้ประกวดปี สองพันยี่สิบ อะ คือสวยมาก เป็นชุดสาวน้อยแห่งกาลเวลาเว้ย คือแบบดูดิ น้องน่ารักมากอะ ถ้าเกิดเป็นทรงพลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตา ก็ใครอยากได้ก็มาซื้อกันได้นะคะ เพราะว่า ชุดเซตนี้ไอมองว่าสวยมากเลย นี่ ถ้าใส่ครบเซตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดอะ มันมีชุดของแมวด้วย แต่ว่าชุดของแมวที่เขากลับมา resale ของเซตแคทลียา คือจะจำหน่ายไปแล้วนะคะ ก็ในตอนนี้ก็เหมือนจะไม่ได้เอามาขายแล้ว ก็ต้องรอกันต่อไปนะ สำหรับใครที่พลาดชุดของแมวกันไปนะคะ แต่อันนี้คือเป็นชุดเซตของคนนะคะ หน้าตาชุดเป็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถมากดจิ้มดูกันได้นะคะ ส่วนชุดนี้ชุดแรกเนี่ยจะเป็นภาคีปักษานาคิน ก็จะประกวดตั้งแต่ปีแรกๆเลยมั้ง เออ เป็นชุดปีแรกๆนะคะ ถ้าอาจจะไม่ผิดเนี่ย ก็จะเป็นมีแค่ตัวชุดเนาะ ซึ่งในคอนเทนต์ยุคแรกๆเนี่ยเขาจะประกวดแค่ทำชุดไง ไม่มี skin อาวุธหรือสัตว์เลี้ยงไง มาหลังๆนี่แหละที่จะมี skin อาวุธแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ เท่ากับว่าถ้าเกิดใครสนใจก็ตามที่บอกนะคะ ก็สามารถกดซื้อกันได้แล้วนะคะ ทั้งสามแพ็กเกจเลย แถมไม่จำกัดการซื้อด้วยนะ จะซื้อกี่แพ็กเกจก็ได้นะจ๊ะ ส่วนโปรโมชั่นต่อมานะคะ ก็จะเป็นโปรโมชั่นแพ็กเกจซอนพุง speed up เร่งอัปเกรดติดจรวดนั่นเอง ซึ่งโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ เอฟ เก้า เช่นกันนะคะ ตรงร้านค้าไดมอนด์เนาะ ก็ตรงหน้าต่างแสดงทั้งหมดนะคะ ตัวแพ็กเกจเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง แพ็กเกจด้วยกันค่ะ โดยแพ็กเกจตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจซอนพุง speed up เร่งอัปเกรดติดจรวดนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ไดมอนด์นะคะ สิ่งที่ได้นะคะก็ตามในรายละเอียดตรงนี้เลยนะคะ ก็จะมีพวกคริสตัลหินโซ คริสตัลหินจันทรา หินเปลี่ยนรูปขั้นธรรมดา แล้วก็หินเป็นรูปขั้นสูงนะคะ ต่อด้วยยันเพิ่มเลเวลฮงมุนนะคะ วิญญาณซอนพุง แล้วก็เงินโกนั่นเองค่ะ ส่วนอีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจน้องใหม่ซอนพุง speed up เร่งอัปเกรดติดจรวดนะคะ ราคาอันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน ไดมอนด์ค่ะ สิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามานะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีชุดแฟชั่นก็คือชุดน้องใหม่นั่นเองค่ะ หน้าตาชุดเป็นอย่างไรนะคะ ก็มาคลิกทดลองใส่กันได้นะคะ นี่หน้าตาชุดก็คือสำหรับผู้หญิงเนี่ยจะอารมณ์แบบเหมือนเด็กเซนฟังหน่อยๆปะ <laughs> <laughs> มันมีความเหมือนชุดนักเรียนไทยมากอะ แต่ถ้าเกิดชุดเด็กผู้ชายนะคะ ก็จะมีความแบบผู้ดีอังกฤษปะ สเวตตรงสเวตเตอร์อะไรเวนี้นะคะ เออ ก็มาลองใส่กันได้นะคะ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ได้มาในส่วนไอเทมอื่นๆของแพ็กเกจตัวนี้นะคะ ก็ได้เท่ากับตัวแพ็กเกจแรกที่อยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ไดมอนด์นะ ก็คือมีทั้งคริสตัลหินโซเหมือนกัน หินจันทราก็มีเหมือนกัน หินเป็นรูปก็มีเหมือนกัน ขั้นสูงก็มีเหมือนกัน เออ รวมถึงยันเพิ่มเลเวลฮงมุน แล้วก็วิญญาณซอนพุง และสุดท้ายก็เงินโกนะคะ คือรู้สึกว่าจะได้เท่ากันเลยนะ เออ เนี่ยคริสตัลหินโซ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ชิ้นในแพ็กเกจ เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ย ส่วน เก้าหมื่นเก้าพัน ก็ เนี่ยคริสตัลหินโซ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ชิ้นเท่ากันเลย อ่ะ เท่ากับว่าสิ่งที่แตกต่างก็จะอยู่ที่ชุดแฟชั่นเนาะ ถ้าเกิดใครอยากได้ชุดแฟชั่นก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ชุดน้องใหม่มานะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสก็เอออยากได้แค่วัตถุดิบเนี่ยก็ซื้อที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็ได้นะคะ แต่ที่นี้นะคะทั้งสองแพ็กเกจเนี่ยเขาจำกัดการซื้อด้วยนะคะ ที่ว่าเราจะสามารถซื้อได้เพียงแค่แพ็กเกจละ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ไอ ดี Garena เท่านั้นนะคะ เท่ากับว่าถ้าเกิดใครแบบว่าอยากจะซื้อเพื่อจะเอาไอเทมล้วนๆเลยเนี่ย ก็จะซื้อได้เพียงแค่คนละ หนึ่ง แพ็กเกจนะคะ ก็อยากจะซื้อเหมาก็ได้เนาะ ก็อย่างละแพ็กเกจกันไปนะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กับ เก้าหมื่นเก้าพัน เนาะซึ่งรายละเอียดของทั้งสองโปรโมชั่นก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในระยะเวลาของทั้งสองโปรโมชั่นเนี่ยจะมีระยะเวลาที่อยู่กับเราเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ โดยโปรโมชั่นตัวแรกนะคะ กับโปรโมชั่น Re-Sale ชุดแฟชั่นเนี่ยจะอยู่กับเราเนี่ยจนถึงวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ ส่วนโปรโมชั่นแพ็กเกจเร่งอัปเกรดซอนพุงเนี่ยจะอยู่กับเราจนถึงวันพุธที่ สอง มิถุนายนนั่นเองค่ะก็ใครที่สนใจ สอง โปรโมชั่นนี้นะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ เอฟ เก้า หรือว่าร้านค้าไดมอนด์ภายในเกมนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ อายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe และกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ และในครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวอายจะมาอัพคลิปหรือว่าสตรีมเกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้อายก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ